อ่ะมาหยุดทำไมอ่ะ
อ้าว เฮ้ย แล้วเสียงร้องอ่ะ คุณร้องไปดิ
จังหวะมาก่อน จังหวะมาก่อนอ่ะโยโยโยกินเข้าไป
โอ้ เฮ้
เย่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 เอ้า
มาจุ
Happy birthday to you การบินไทยเอ้า
โอ้โอ้
Happy birthday to you การบินไทยการบินไทยการบินไทย Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
โย
One more, one more.
โย โยโย
Day and to you อีกรอบอีกรอบเอา Happy birthday to you ใช่เอา Happy birthday Happy birthday Happy เอาพร้อมกันพร้อมกัน
หยุดหยุดหยุด
Happy birthday to การบินไทย
ขอให้การบินไทยจงเจริญใช่
จงเจริญจงเจริญจงเจริญ เย้
ใช่โยอ้าวขอไหว้
ใช่ยะ
ไม่ต้องไปขนาดนั้น
พิธีไปพิธีไป
ก็ยังเด็กอยู่อายุไม่ถึง
ไม่นึกว่างานแต่งงานของสองคน
ครับผม
อ่ะแล้วครับขอมอบของที่ระลึกนะครับให้ทีและต้อนนะครับที่มาร่วมงานกัน
ค่ะ ค่ะ
เลนปิงนะฮะ
ในวันนี้นะครับ
ครับ
เอ๊ะต้องทำแบบแจ็คลิงเปล่า
อ่า ยังไง
เอาแกะทำไมล่ะพี่ เดี๋ยวดิโอ้โห
ไม่แก่แล้วให้ถุงเลย
เออ
อ่ะเอา
เอางี้แหละ
เอาให้ต่อได้นะคะ อันนี้ยังอยู่ในสภาพดีอยู่
โอ้โห ไม่เอาละขึ้นไป โอเคครับผม
ทีจริงใจมากอ่ะขอบคุณนะครับน้องต้นและทีคร
อ่ะ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
บัมาร่วมงานกันในวันนี้
ขอบคุณค่
ครับ
นะครับ
ขอบคุณทุกคนครับ
ะ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เจอกันนะคะที่งานนี้อีก
ผมไม่เจอแล้วครับผม
พรุ่งนี้มีใครมานะ
อ่า